หวัดดีน้องเจ้าวันนี้เราจะพากันไปขึ้นเขาเบนเพื่อไปตามหาน้ำกลางหาวในการทำผ้าแดงพอถึงอุทยานแห่งชาติน้ำตกโยงนะครับเส้นทางกับพบล่าตรวจเบนนะครับกับกาวชิงจักชิดเราก็มองเหมือนกันด้านล่างกับหงว่าทำไมไรกระจุดเล่าทองให้ทวดนะครับเพื่อบูชาทวดนะครับและให้คุ้มครองรักษานะครับเกียนนำโดยนายอำเภอเบนนะครับและคณะนะครับก็เดินไปเดินไปผมถือสัมภาระมากว่าเพื่อนไอเราก็แข็งแรงอยู่พอดีวิชาก็ดีอยู่กันเหมือนกันนี่เขาก็เลยยัดให้ถือสัมภาระมากว่าเพื่อน นี่ก็ดูเส้นทางต่างๆนะครับในการขึ้นเขาเบนเคยอยากขึ้นเขาเบนก็ดูเส้นทางตามนี้นะครับลักษณะต่างๆ ภูมิทัศน์ต่างๆนะครับเบาะเหลาเรื่องราวต่างๆนะครับ เฮ้ยเหนื่อย รับลมมันสักคิดนะครับแล้วไปกันต่อนะครับนี่ก็ขึ้นจากนาผ้านะครับแล้วก็เดินทางไปตั้งป่าโบราณนะครับเพื่อไปตามห้ารอยพระพุทธบาท เจอแล้วดีใจสุดๆครับได้เจอรอยพระพุทธบาทแล้ว
นี่ก็คือหมวดสร้างคำนะครับที่ใช้ในการทำผ้าแดงนะครับ นี่ก็คือน้ำกลางหาวนะครับที่อยู่เป็นยอดโกเบนนะครับกาวันนี้เรามาเป็นตักน้ำนี้นะครับใช้เป็นวัตถุดิบสำคัญในการทำผ้าแดงของคนทำไส้นะครับ นี่คือน้ำกลางหาวของเทนะครับแล้วก็อยู่สุดยอด นะครับ เป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ได้ไปนะครับ